สวัสดีครับผม วันนี้ร้าน บี บี and Camping ก็มีปืนสั้นแบลงกันมาแนะนำอีกแล้วนะครับ เป็นงานของโบเหมือนเดิมนะฮะ กระบอกนี้มีรหัสว่า ที อาร์ เก้าหนึ่งสี่ นะครับ เป็นสีดำ ตัวกล่องก็เป็นแบบนี้นะฮะ เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอกับคู่มือเหมือนเดิม คู่มือโบนะครับ โอ้มีเยอะแยะเลยนะฮะ คู่มือรวม อ่า แล้วก็มีจุกพลุแสงนะครับ จุกพลุแสง <coughs> ที่เมืองนอก <coughs> เขาก็มีจำหน่ายนะครับ พลุแสง เอ่อ เอาไว้ยิงขอความช่วยเหลือตอนกลางคืน ยิงพลุขึ้นเป็นแสงประมาณนี้นะฮะ ใส่คันเข้าอย่างนี้ก็ใส่พลุแล้วก็ยิงนะครับ แต่บ้านเราไม่อนุญาตให้ขายพลุแสงนะครับ ก็เลยไม่มีจำหน่าย <coughs> ก็แถมมาเฉยๆนะครับ ถือว่าได้กำไร มีปืน แมกกาซีนสำรอง แล้วก็แส้ทำความสะอาดนะครับ ในกล่องก็มีแค่นี้ นี่นะครับ แมกกาซีนบรรจุกระสุน เก้า มม พี เอ เค ได้ นี่ พี เอ เค เป็นอย่างนี้นะครับ หัวมัน นี่ก้นปลอกกระสุนนะฮะ สิบสี่ นัดนะครับ วิธีบรรจุกระสุนก็อย่างนี้เลย ตรงนี้กว้างๆนะครับ เอาก้นกระสุนวางไว้ตรงนี้ อย่าวางไว้ตรงนี้นะครับ มันจะกดลงไม่ได้นะฮะ ต้องวางไว้ตรงนี้แล้วก็นิ้วโป้งกด นี่นะฮะ กดแล้วดันเข้าไปนะครับ วิธีบรรจุกระสุน ใช้สองมือช่วยจะบรรจุได้รวดเร็วนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่าถ้าบรรจุเต็ม สิบสี่ นัดมันจะแข็งมากนะครับ แล้วแต่เรานะครับ ตัวปืนฝั่งซ้ายก็สกรีนเขาว่าโบนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่น ที อาร์ เก้าหนึ่งสี่ สกรีนมาจางๆมาก ถูไม่กี่ครั้งก็คงจะออกนะฮะ คันตรงนี้คันบังคับตรงนี้ก็คือคันค้างสไลด์ คันปลดล็อกสไลด์นั่นเอง เวลากระสุนหมดปืนจะค้างแบบนี้นะฮะ นี่คันปลดล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นระบบคันบังคับปืนนะครับ เป็นระบบปืน อ่า มาอยู่ตรง F นี่ก็คือยิงออโต้ธรรมดานะครับ ถ้าบิดมาตรง S นี่นะฮะ เป็นการเข้า safe นะครับ นี่เข้า safe แล้วไกจะวืดนะฮะ เหนี่ยวไกได้แต่ไม่ลั่นนะครับ ถ้าปรับบิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเป็นการยิง full auto นะครับ โดยการกดเหนี่ยวไกแช่ไว้อย่างนี้ ปืนก็จะสลัดบริหารกลไกเองโดยอัตโนมัตินะครับ full auto นั่นเองเหมือนปืนกลนะฮะ เนื่องจากปืนกระบอกนี้ เป็นปืนขนาดที่เล็กนะฮะ สังเกตดูเล็กมาก สไลด์ก็เล็กด้วยนะฮะ น้ำหนักสไลด์เบา น้ำหนักเบาทำให้การบริหารกลไกนี่เร็วมากนะครับ คือมันจะยิงกระสุนออกได้เร็วกว่าปกติ เร็วกว่าพวกตัวใหญ่ๆ พวกโบ เอฟ เก้าสิบสอง อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนั้นลำเลื่อนหนักนะครับ ตัวนี้ลำเลื่อนเบา มันจะเวลายิง full auto จะเร็วมากนะฮะ ระบบไกเวลาเราขึ้นลำนะครับ จะมีตุ่มด้านหลังนะครับ นูนขึ้นอย่างนี้สังเกตนะฮะ เวลาเหนี่ยวไกนี่ มันตุ่มตัวนี้จะยุบลงไป ข้างในเป็นระบบเข็มแทงชนวนพุ่งแบบคล้ายๆกล็อกเลยนะฮะ นี่ คือไม่มีนกสับนะฮะ จะเป็นการพุ่งชนของแรงสปริงนะครับ เดี๋ยวจะลื้อข้างในให้ดูนะฮะฝั่งขวาก็เรียบๆไม่มีอะไรเลยนะฮะ คันบังคับต่างๆ ไม่มี มีตรงนี้เป็น serial number ประจำปืนนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นขนาดกระสุน เก้า มม พี เอ เค นะฮะ โครงปืนเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ทำให้ปืนน้ำหนักเบา ถือว่าขนาดเล็กและก็เบานะฮะ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดู โอ้ หกร้อยสี่กรัมนะครับ หกขีดนิดๆ ถือว่าเบานะครับ เล็กพริกขี้หนูนะฮะ ฟูได้นะครับ ยิงแบบมันเลยนะครับตัวนี้ วิธีใช้งานก็บรรจุกระสุนในแมกกาซีนแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะฮะ ใส่เข้าไปในตัวปืน นี่ ดึงสไลด์ถอยหลัง ปล่อยสไลด์เป็นการป้อนกระสุนกำลังเพลิง ถ้าจะยิงก็เหนี่ยวไกยิงได้เลยนะครับ ถ้าไม่ยิงปืนมีกระสุนอย่างนี้ให้เอานิ้วมาแตะที่โก่งไกนะครับ อย่าเอานิ้วเข้าไปอย่างนี้นะ <laughs> อาจจะลั่นได้ให้เอานิ้วมาไว้ตรงนี้เป็นอัตโนมัติเลยนะครับทำให้ชินนะครับ ถ้ามีกระสุน หรือไม่มีก็ทำไว้อย่างนี้นะฮะ อ่าถ้าไม่ยิงเราก็เข้า safe นี่เข้า safe ไว้ก่อน นี่นะครับ ไกวืดนะฮะ แต่มันอาจจะหวาดเสียวนะครับ เป็นไปได้ก็อย่าบรรจุกระสุนไว้ข้างในอย่างนี้นะครับ วิธีเคลียร์ปืนก็ปลดแมกกาซีน นี่ดึงสไลด์ถอยหลัง ขอล้างปลอกตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะฮะ นี่ด้านบน สังเกตเวลาเรา กระบอกนี้นะ เฉพาะกระบอกนี้นะครับเวลาดึงแล้วปล่อยไม่สุดนี่ สไลด์ดันเดินหน้าไม่สุดนะฮะ เพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลื้อกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกระบอกอื่นต้องปล่อยแรงๆนะครับ มันถึงจะสุดแต่ถ้าเราปล่อยค่อยๆ เนี่ย มันจะไม่ไม่สุด นะฮะ นี่นะครับ อ่า โอเคเวลายิงเสร็จแล้วก็ธรรมดานะปืนออโต้ก็ต้อง ถอดออกล้างนะครับ กระบอกนี้วิธีถอดก็ อ่ะ ปลดแมกกาซีนเสร็จแล้วนะครับเช็คดูกระสุนไม่มีในรังเพลิง ฝั่งฝั่งขวานี่จะเป็นตุ่มนะฮะ ในคู่มือให้เอา ส้นแม็ก อย่างนี้ดันนะฮะดันไปตรงนี้ มันจะโผล่มานิดนึงนี่ให้เราหยิบออกได้ นะครับ นี่ มานี้ ดึงออกมาแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลัง ยกขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้า แค่นี้เองนะครับ นี่ พระเอกของเราไม่มีนกไม่มีนกสับนะครับ นี่ เป็นระบบ เข็มแทงชนวนพุ่ง ออถอดออกมาแล้วเดี๋ยวนะครับ เราก็ใช้ คือตรงนี้จะมีเขม่าเนาะตรงคอรังเพลิงตรงไหน ใช้สเปรย์ล้าง ฉีดล้างซะก่อน นะแล้วก็ใช้แส้ ตัวนี้แหละที่เขาแถมมาเย่ คือข้างในมันเป็นมันเป็นเขากั้นเหล็กไว้นะฮะในลำกล้องนี้ เพราะฉะนั้นมันจะแหย่เข้าไปไม่ได้สุดแบบปืนจริงนะครับมันก็แหย่ได้นิดๆหน่อยๆนะฮะมันประมาณนี้นะครับก็ใช้แปรงปัดๆเอานะครับ นี่คราบเขม่านะครับ แต่แส้ที่แถมมามันสำหรับปืนจริงเลยนะฮะ มันต้องแทงแทงลำกล้อง อ่าภาษาผมผมภาษาปืนเรียก แทงลำกล้องนะ คือล้างลำกล้องนั่นเองนะครับ อ่ะสไลด์ก็ ฉีดสเปรย์ล้างน้ำมันล้างนะฮะ น้ำมันล้างแล้วก็แปรงปัดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าเช็ด น้ำมันล้างออก นี่นะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันข้นสำหรับผมนะครับน้ำมันข้นนี่ จะเอามาหยอดตรง ที่มันเป็นรางที่มันเสียดสีกันนะฮะ ตรงไหนที่ต้องการหล่อลื่นนะฮะตรงหลังรางอย่างเงี้ย หยอด เรียบร้อยนะครับ มาดูระบบเข็มแทงชนวนนะฮะ กระบอกนี้จะระบบจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขานะครับ นี่ ข้างในเดี๋ยวผมเช็ด ข้างในจะเป็นแบบนี้ตรงสไลด์นะครับ ตรงนี้ จะเป็นสปริง นี่ เวลาดึงสไลด์ถอยหลังสปริงจะดัน ดันมาอย่างนี้นะครับ มามาล็อกกับตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ มันจะถอยหลังมาล็อกกับตัวนี้นะครับ นี่ แล้วเวลาเราเหนี่ยวไกมันยุบลงสปริง ที่มันดัน มาแบบตัวเมื่อกี้เนี่ย มันจะพุ่ง นี่นะ มันจะพุ่งมากระแทก กับจอกแก๊ปนะครับ เป็นระบบเข็มแทงชนวนพุ่งนะครับ แต่สมมุติเราไม่ใส่สปริง ดันสไลด์นะครับเราจะใส่เข้าไปเฉย นี่ นี่ สปริงมันมันมีแรงดันสปริงตัวตรงสไลด์นี่นะครับนี่ มันจะมีแรงดันนะครับ นี่ดันมาด้านหลังอย่างนี้ คือสปริงตัวนี้มันจะดันต้านกันอยู่ตัวนี้เส้นใหญ่หน่อยเส้นใหญ่กว่าครับ มันก็เลยอยู่ เดี๋ยวนะฮะ นี่มันก็เลย นี่มันก็เลยดันไปข้างหน้า นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยสไลด์ไม่แรงมันก็จะติดอยู่ตรงนี้นะเพราะมันมีสปริงตรงลำเลื่อนต้านอยู่ นะฮะ <coughs> ก็เป็นระบบที่แปลก ไปอีกแบบหนึ่งนะครับตั้งแต่ ผมรื้อแบลงค์กันมาดูก็มีระบบนี้ ที่แปลกไปหน่อยนะฮะ ก็เวลาถอดก็ระวังกระเด็นหายนะครับ วิธีประกอบ ก็ หลังจากเรา หยอดน้ำมันทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ เอา บูทตัวนี้นะฮะ มาใส่ให้ ใส่กับสปริงเลยนะครับ นี่ ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะ ใส่ในลักษณะนี้ นี่ แล้วก็ สไลด์สังเกตสไลด์ด้านบนเปิดโล่งเหมือนเบเลต้านะ นี่ นี่ ใส่สไลด์ลงไป โอเค ทีนี้สลักล็อก ของเราก็ มันจะมี มีตรงนี้นะครับ เป็นร่องบากไว้อยู่ ให้เราใส่เข้าไปหมุน หมุน นี่หมุนทางนี้นะฮะ หมุนแล้วก็เนี่ย มันจะเข้าพอดี เรียบร้อยนะครับ โอเค เวลายิงก็สลัดขึ้นมาด้านบนแบบนี้ นี่หน้าสุดท้ายสไลด์จะค้าง ยิงมันมากครับ full auto แต่ข้อเสียก็คือเปลืองนะฮะ ยิงนี่อย่างมันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ
ครับเดี๋ยวยิงทดสอบ blank gun ที อาร์ เก้าหนึ่งสี่ นะครับ อ่ายิงระบบ auto ธรรมดาก่อนนะครับ ครับต่อไปยิงระบบ full auto นะครับ